เธอบอกว่าฉันจะ
เอายัง three แม่ลาออกแล้วเกล แม่ลาออก
เมื่อคุณแม่ชมรู้สึกว่าชีวิตสงบสุขเกินไปนะคะ ช่างน่ารักน่าเอ็นดูซะเหลือเกินค่ะกับโมเมนต์คุณแม่ชมขอลาออกนะคะ แม้ว่าน้องเกลจะไม่รู้ความหมายของคำว่าลาออก แต่น้องเกลก็เศร้ามากๆเลยล่ะค่ะทุกคน
ร้องไห้เลย
โอ้มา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  โอ้ แม่ลาออกว่าเดี๋ยว
และช็อต feel เข้าไปอีกกับคุณป้าเจี๊ยบสุดที่รักของน้องเกลค่ะ คุณแม่ลาออกแต่ป้าเจี๊ยบขอลาตายเลยค่ะ เครดิตความน่ารักแบบนี้จะเป็นจากใครไม่ได้นะคะ นอกจากพี่ไอซ์เพื่อนเกลค่ะ ได้อัปเดตโมเมนต์แบบสุดน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ และเชื่อว่าพี่ๆหาโอกาสที่จะเห็นน้องเกลเศร้าแบบนี้ยากมากๆเห็นแล้วก็แอบเอ็นดูและแอบสงสารจริงๆค่ะทุกคน
แม่ลาออกแล้วแม่ไม่ไหวแล้ว
I'm quit.
ทำไม
พวกเธอแบบดื้อมากแม่ขอลาออกไม่ไหวจริงๆทะเลาะกันทุกวัน
ทำไม
แม่ลาออกแล้วเกล แม่ลาออก
โถทั้งน่ารักน่าเอ็นดูและน่าสงสารจริงๆเลยล่ะค่ะ เมื่อคุณแม่ชมเทสระบบน้องเกลแล้วมีพี่ไอซ์เป็นตัวปั่นค่ะ โมเมนต์น่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้ก็เลยเกิดขึ้นนะคะทุกคนค่ะ
แม่ลาออกว่าเดี๋ยว เกลแม่ไม่ออกแล้ว
แม่พูดแม่อยู่แม่แม่ไม่ลาออกแม่ไม่ลาออก
ไม่รู้ไม่รู้ ไปอ่านใหม่ไป
เกลรู้เหรอลาออกไปว่าอะไร
ไม่รู้ ยูลาออกไปว่าอะไร
แม้เกลจะไม่รู้ว่าลาออกหมายความว่าอะไร แต่น้องเกลก็เศร้ามากจริงๆค่ะ แต่ทุกอย่างก็จบลงแบบ happy ending นะคะ เมื่อคุณแม่ชมขอสมัครงานนะคะ ขอเลี้ยงน้องเกลต่อค่ะ โดยมีพี่สายฟ้านะคะ นำใบสมัครมาให้ค่ะ แล้วน้องเกลก็เซ็นอนุมัตินะคะ น่ารักมากๆ
แม่ขอสมัครงาน ขอสมัคร ขอสมัครมาเลี้ยงน้องเกลได้ไหม
ได้ไหมคะน้องเกล ได้นะคะ โอ้โห ผ่านไหมคะ เกลอนุมัติไหมคะ เกลอนุมัตินะคะ โอ้โหโอเคค่ะ ได้เป็นคุณแม่เหมือนเดิมค่ะ
แต่มืดเนาะ
เกล
เร็วมากเลย
เออไปไปมา อันนี้คือใบสมัครหรือใบลาออก
แม่ต้องเขียนใบสมัครด้วย
อนุมัตินะคะ
คุณอารยาได้ไปต่อค่ะ
เก่งจริงๆเลยค่ะ
โอเคนะคะ ผ่านนะคะสัมภาษณ์งาน
อายุเขียนไหมให้อายุเขียน
และแล้วก็จบลงอย่าง happy ending นะคะ คุณแม่ชมเขียนใบสมัครน้องเกลเซ็นอนุมัติ น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ เราจะปิดท้ายคลิปนี้กับความน่ารักที่น่ารักมากๆ เมื่อน้องเกลต้องเข้าห้องอัดนะคะ มาดูกันค่ะว่าน้องเกลเลือกเพลงอะไร เข้าห้องอัดเป็นเพลงแรกนะคะทุกคน
ชื่อว่าเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายไปกันไม่ได้
โอ้ยเก่งอ่ะ
เก่งอ่ะ เอ้าที่ตีอยู่นู่น
อ้าว
เอา
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่มา
เธอบอกว่าฉันจะ three two one เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชาย เธอบอกเราไปกันไม่ได้
โอ้ยเก่งอ่ะ
เก่งอ่ะ เอ้าที่ตีอยู่นู่น
อ้าว
เอา
ร้องไห้ก็น่ารัก ร้องเพลงยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่ค่ะพี่ๆค่ะ สำหรับผลงานชิ้นนี้แอบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าเป็นงานอะไร เดี๋ยวเรามารออัปเดตกันตอนต่อไปนะคะ